คุณท่านนะน่งไปออกก็ลืมตาดูนะว่าบารมีท่านน้องกำลังจกกักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันนอนาคตผ่านที่เรากำหนด,นดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละเจรเิญเทพพรหลายทุกภพภูมิโลกของวิญญาณโอฟาดิกะบริเวณในี้บริเวณใกล้เคียงเวณไกลไปแถวบ้านเราที่ทํางานที่เราอาศัยนั่นที่เราเลี้ยงชีพนั่นเนี่มันจะอ่อยในหลวงนะ ราชการที่เก้าพระสยามพระศรีสยามวิรกษัตริย์วิรบุรุษวีรศร,รีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจิญเมืองพระทรงเมืองจังหวัดพญาคุดยักษ์หน้าคนดันรับแลพระศกุมพันธ์พ้องบริวารชาวป่ามาผ่านทั้งหมดฤาษีดาบทนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่ทศแม่ธรณีสอดพร้พอมกับเรานะฮะ Time. Uh -huh. うわ <music> Gracias.